ครับผมซ่อมมอไซค์สไตล์ช่างบ้านนอกก็สวัสดีเพื่อนๆ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ฝากอีกหนึ่งช่องนะครับ หัดทำเกษตรยามว่างนะครับ เพื่อนๆก็เป็น YouTube ช่องของผมเองนะครับ คลิปนี้นะครับเราจะไปพูดถึงในส่วนของ อาตู้ชาร์จแบตเตอรี่ที่เหมาะกับร้านมอไซค์นะครับ ร้านเล็กๆอย่างเราไม่ได้เน้นรับชาร์จแบตเตอรี่รถยนต์แต่บางครั้งบางทีก็โผล่เข้ามานะครับ เราจะเลือกตู้ชาร์จ กี่ แอมป์ขึ้นไปนะครับเพื่อนๆ เอาคลิปนี้เรามีคำตอบให้นะครับเพื่อนๆ ก็ไปชมคลิปกันเลยครับเพื่อนๆ ครับผมเพื่อนๆครับนี่ก็เป็น ในส่วนของ อ่าการต่อพ่วงแบตเตอรี่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นชาร์จหกโวลต์สิบสองโวลต์นะครับ อันนี้เป็นชาร์จแบบช้านะครับ ชาร์จแบบช้านะครับเพื่อนๆ การชาร์จแบบช้านะครับ อันนี้ผมก็ต่อไว้บางทีแม่บ้านเขามา อ่าลูกค้าเข้ามาแม่บ้านเขาจะได้ต่อถูกนะครับเพื่อนๆ เพื่อป้องกัน แบตระเบิดเพื่อป้องกันตู้ชาร์จเสียหายนะครับเพื่อนๆนะครับ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของตู้ชาร์จแบตเตอรี่กันนะครับเพื่อนๆนะครับ ในส่วนของ ร้านซ่อมมอไซค์นะครับเพื่อนๆ อันนี้ไม่ได้โฆษณาให้เขาหรอกผมใช้มานานหลายปีแล้วแหละ นะครับ ตู้ชาร์จ ตู้ชาร์จที่เหมาะกับร้านมอไซค์นะครับเพื่อนๆ ผมแนะนำในส่วนของตู้ชาร์จ ถ้าเป็นแบตตู้ชาร์จแบตตู้ชาร์จแบต แบบหูหิ้วนะครับ แบบ แบบหูหิ้วแบบนี้นะครับ ผมแนะนำที่สามสิบแอมป์ขึ้นไปนะครับ แนะนำที่สามสิบแอมป์ขึ้นไปนะครับ เผื่อของรถยนต์ด้วยเพราะว่า อย่างน้อยเวลาเราชาร์จเราจะต้องใช้กระแสไฟที่สิบแอมป์ นะครับ ไม่ว่าแบตจะเล็กจะใหญ่แค่ไหนนะครับ การชาร์จแบตเตอรี่จะอยู่ที่สิบถึงสิบห้าแอมป์นะครับ จะไม่เยอะไปกว่านั้น จะไม่น้อยไปกว่านั้นนะครับเพื่อนๆ ถ้าน้อยกว่านั้นก็ดันไม่เข้า ถ้าเยอะกว่านั้นก็ overcharge นะครับ overcharge ก็อาจจะทำให้แบตบวมแบตร้อนเร็วนะครับเพื่อนๆนะครับ ทีนี้การตั้งไฟชาร์จ ตัวนี้นะครับกระแสแอมป์นะครับ แบตเตอรี่ลูกเดียวสิบสองโวลต์ก็ตั้งไว้ที่สิบสองนะครับ ถ้า อ่าถ้าสิบสอง พ่วงสองนะครับ ถ้าสิบสองพ่วงสองนะครับ พ่วงสองลูกก็เป็นยี่สิบสี่โวลต์นะครับเพื่อนๆนะครับ เดี๋ยวจะอ่าเดี๋ยวผมมีแบตอีกลูกหนึ่งอยู่ข้างนอก เดี๋ยวผมจะเอามาพ่วงให้ดูนะครับ การตั้งไฟชาร์จ สมมุติว่าถ้าผมจะชาร์จ แบตเตอรี่ลูกนี้ให้เต็ม แบตเตอรี่ลูกนี้ให้เต็มนะครับ ผมจะตั้งไฟไปนะครับ สมมุติว่าเลขสามมันชาร์จสิบห้าแอมป์ นะครับ สิบห้าแอมป์ก็เอาคูณกันสิครับ กี่ชั่วโมงถึงจะเต็มนะครับ เอาง่ายๆเลยนะครับ สิบห้า แอมป์นะครับ สิบห้า แอมป์คูณห้าเท่ากับเจ็ดสิบห้าถูกต้องไหมก็ต้องใช้เวลา ในการชาร์จห้าชั่วโมงนะครับในการชาร์จห้าชั่วโมง นะครับเพื่อนๆหรือว่าจะเอาแอมป์แอมป์ของแบตเตอรี่ตั้งนะครับสมมุติว่าแบตเตอรี่ นะครับสมมุติว่าแบตเตอรี่ เจ็ดสิบห้า แอมป์ลูกนี้เจ็ดสิบห้า แอมป์นะครับเอาเจ็ดสิบห้าตั้ง นะครับเอาเจ็ดสิบห้าตั้ง อยากชาร์จแค่สามชั่วโมงก็สามเข้าไปหารนะครับ เจ็ดสิบห้าหารสามได้เท่าไหร่ได้ยี่สิบห้าถ้ายี่สิบ ถ้ายี่สิบห้านะครับค่าที่ได้ยี่สิบห้าก็คือเราต้องตั้งตู้ชาร์จไปที่ยี่สิบห้าแอมป์ ใช้เวลาในการชาร์จสามชั่วโมง นะครับทีนี้ นะครับ ก็เผื่อชดเชยค่าความร้อนที่สูญเสียไประหว่างชาร์จด้วยนะครับเพื่อนๆก็ต้องเผื่อไปนิดนึงนะครับเพื่อนๆอันนั้นก็เป็นแนวทางการชาร์จนะครับเพื่อนๆนะครับ ทีนี้ปัญหาของปัญหาก็คือ ไอ้ตัวนี้ชอบเสียใช่ไหมสวิตช์ตัดไฟนะครับ ไอ้สวิตช์ตัดไฟชอบเสียเสียเพราะอะไรนะครับเพราะแบตเตอรี่นี่แหละนะครับเพราะตัวแบตเตอรี่นะครับเพื่อนๆ ทำไมนะครับแบตเตอรี่บางลูกนะครับมีการช็อตภายในภายในแบตเตอรี่นะครับ แบตเตอรี่มีการช็อตภายในแบตเตอรี่เวลาเอามาต่อขั้วบวกขั้วลบต่อถูกเปิดตู้ปั๊บนะครับพอเราเปิดตู้ปั๊บชาร์จยังไม่ถึงหนึ่งนาทีถึงสองนาที ตู้ชาร์จตัดไฟเลย แล้วทีนี้อ่าเราก็นึกว่าเราต่อผิดนะครับเราก็ไป reset ตู้ใหม่ reset ตู้ใหม่ก็เปิดก็เป็นแบบนี้ สองสาม ครั้งหลังจากนั้นก็ชาร์จได้ปกตินี่แหละนะครับแบตเตอรี่ช็อตช่องช็อตภายในนะครับ ส่งผลทำให้ตู้ชาร์จของเราเสียหายด้วย ประเด็นที่สอง ที่ทำให้ตู้ชาร์จของเราเสียหาย ชาร์จด่วนนะครับประเภทชาร์จด่วนก็คือตั้งแอมป์สูง ตั้งแอมป์สูงเอาชั่วโมงน้อยนะครับ ก็คือต้องการด่วนทำให้ไฟวิ่งผ่าน สวิตช์ ตัวนี้นะครับสวิตช์ตัดไฟเกินเนี่ยไฟวิ่งผ่านเยอะแล้วก็เกิดความร้อนทำให้ อ่าคล้ายๆกับข้างในมันละลายนะครับละลายติดกัน นะครับละลายหรือว่าร้อนจัดแล้วก็ดีดออกจากกันทำให้สปริงมันล้านะครับเพื่อนๆนะครับก็ฝากไว้ด้วยนะครับถ้าลูกค้าเร่งก็ไม่ต้องรับงานจะดีกว่าเพราะว่าไอ้สวิตช์ตัวนี้แพง ชาร์จแบตไม่กี่บาทครับไม่กี่สิบบาทแต่ว่าไปซ่อมตู้ชาร์จ ทีหนึ่งสี่ร้อยห้าร้อยเลยนะครับเพื่อนๆไม่ใช่พูดเล่นนะครับเคยเจอมาแล้วนะครับ เอานะครับอันนั้นก็เป็นแนวทางต่อไปนะครับ เอาชาร์จทีละลูกก่อนนะครับอันนี้จะสาธิตการชาร์จแบตทีละลูกนะครับ อ่ะต่อขั้วบวกเข้าไป นะครับต่อขั้วไหนก่อนก็ได้นั่นแหละนะครับแต่จริงๆก็ <coughs> ถูกแล้วแหละนะครับ นี่นะครับ แล้วก็ตั้งแอมป์นะครับ ช่องนี้แบตเตอรี่ตู้ชาร์จตู้นี้สี่สิบ ห้า หก สามสิบแสดงว่าช่องละ ห้าจุดห้า นะครับ นี่นะครับ ห้าจุดห้า ก็ มาถึงนี้ก็สิบเอ็ด นะครับ ก็ราวๆสิบหก สิบเจ็ดแอมป์นะครับที่ตั้งอยู่นะครับ เวลาเปิดตู้ชาร์จ ถ้าแบตเตอรี่ไม่มีไฟเลยบางบางคันอาจจะบางลูกอาจจะขึ้นมาถึงกลางนะครับ ถึงมาขึ้นมาถึงยี่สิบเลยนะครับเพื่อนๆแต่บางลูกอาจจะขึ้นช้าๆเป็นเรื่องปกติขึ้นมาสูงแล้ว เวลาแบตเตอรี่เต็มเขาก็จะไหลกลับไหลกลับไหลกลับนะครับเพื่อนๆนะครับ ก็ถ้าไหลกลับเกือบลงเกือบเกือบศูนย์นะครับ ก็ถือว่าแบตเตอรี่เต็มแล้วนะครับเพื่อนๆนะครับโอ้ยคือว่าวติดติดขัดขัดนอมือนี้เนาะบริถอนบ่นะครับ อ้าวเดี๋ยวผมจะเปิดตู้นะครับเพื่อนๆ นี่นะครับแบตเตอรี่จะขึ้นน้อยสักนิดนึงนะครับพอสักพักหนึ่งเขาก็จะขึ้นมาราวๆสิบห้า สิบหกนะครับ พอใกล้จะเต็มเขาก็จะลงมาอยู่ประมาณนี้นะครับก็ถือว่าแบตเตอรี่เต็มนะครับอันนี้ก็คือ ชาร์จสิบสองโวลต์นะครับชาร์จสิบสองโวลต์ลูกเดียวนะครับ ทีนี้เราจะไปพูดถึงในส่วนของชาร์จ สิบสองโวลต์สองลูกนะครับเป็นแบบไหนนะครับ ครับผมเพื่อนๆครับทีนี้เรามาดูชาร์จด่วนนะครับชาร์จด่วนสิบสองโวลต์สองลูกนะครับย้ำนะครับชาร์จด่วนสิบสองโวลต์สิบสองลูกนะครับ ชาร์จแบบนี้นะครับจะเน้นแอมป์ จะเน้นแอมป์เป็นหลักนะครับไม่ได้เน้นโวลต์นะครับเพื่อนๆเอาเดี๋ยวเราไปดูว่าเขาต่อกันแบบไหนนะครับ นี่นะครับเพื่อนๆก็ แบตเตอรี่สองลูกนะครับแบตเตอรี่สองลูกนะครับ ผมตั้งอยู่ที่สิบสองโวลต์เด้อนะครับตั้งอยู่ที่สิบสองโวลต์นะครับเพื่อนๆ อันนี้เรียกว่าชาร์จด่วนนะครับชาร์จด่วนอีกแบบหนึ่งนะครับ ก็บวกจากตู้ชาร์จมาเข้าบวกนะครับ มาเข้าบวกลูกแรกแล้วก็มาเข้าบวกลูกที่สองนะครับลบจากตู้ชาร์จมาเข้าลบ ลูกแรกมาเข้าลบลูกที่สองนะครับ อันนี้เขาเรียกว่าชาร์จด่วนสิบสองโวลต์นะครับตัวนี้เราสามารถปรับตั้งแอมป์ไปเลยนะครับเน้นแอมป์นะครับเน้นแอมป์ตัวนี้ชาร์จแบบนี้เน้นแอมป์นะครับ เน้นแอมป์แต่ทีนี้เราจะชาร์จยี่สิบสี่โวลต์นะครับ จะชาร์จแบบยี่สิบสี่โวลต์นะครับเพื่อนๆอ่ะนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ ครับเพื่อนๆครับรอบนี้เรามาดูชาร์จยี่สิบสี่โวลต์นะครับชาร์จแบบนี้จะ อ่าไฟจะเต็มช้ากว่านะครับไฟจะเต็มช้ากว่าตัวนี้เน้นโวลต์นะครับเน้นโวลต์นะครับ เอาเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับว่าเขาต่อชาร์จแบบไหนนะครับเพื่อนๆ ครับเพื่อนๆครับอันนี้ก็เป็นการ ต่อพ่วงแบบชาร์จยี่สิบสี่โวลต์นะครับชาร์จยี่สิบสี่โวลต์นะครับเพื่อนๆถ้าเป็นแบตเตอรี่สองลูก นะครับสิบสองโวลต์สองลูกนะครับต่อแบบนี้เขาเรียกว่าชาร์จยี่สิบสี่นะครับจากตู้ชาร์จสายบวกมาเข้าขั้วบวกนะครับ มาเข้าขั้วบวกลูกแรกนะครับ อ่า ขั้วลบนะครับออกออกจากขั้วลบมาเข้าขั้วบวกลูกที่สองนะครับ นะครับแล้วก็ต่อขั้วลบเข้ากับตู้ชาร์จนะครับอันนี้เป็นการพ่วงแบบยี่สิบสี่โวลต์แต่ถ้าเพื่อนๆตั้งชาร์จไฟแบบนี้จากประสบการณ์ที่ผ่านมานะครับซึ่งเคยอยู่ในส่วนของร้านแบตเตอรี่นะครับเพื่อนๆลูกที่อยู่ฝั่งขั้วลบไฟจะเต็มก่อน นะครับเพื่อนๆลูกที่อยู่ฝั่งขั้วลบไฟจะเต็มก่อน นะครับ ลูกที่อยู่หลังสุดว่าง่ายๆไฟจะเต็มก่อนนะครับไฟอาจจะวิ่งมาแล้วมาค้างอยู่ตรงนี้ก่อนที่จะกลับเข้าวงจรนะครับอาจจะทำให้ แรงดันมันมาตกค้างอยู่ตรงนี้นะครับอยู่ตรงท้ายนะครับ ก็อาจจะมีส่วนทำให้ลูก อ่าลูกที่อยู่ฝั่งขั้วลบเต็มก่อนนะครับเพื่อนๆนะครับอันนี้เอาก็มาเป็นแนวทางให้เพื่อนๆนะครับ แต่ถ้าอยากให้แบตเตอรี่เต็มเร็วที่สุดนะครับก็คือ ตู้ชาร์จหนึ่งตู้ต่อแบตเตอรี่หนึ่งลูกนะครับอันนี้จะเต็มเร็วที่สุด นะครับแต่ถ้ามีการพ่วงนะครับก็คือมีการเฉลี่ยไฟออกไปนะครับ จะทำให้แบตเตอรี่ชาร์จเข้าช้า นะครับเพราะเกิดการดึงกระแสไฟนะครับตู้ชาร์จอาจจะป้อนไฟมาไม่พอไม่ทันก็เป็นไปได้นะครับเพื่อนๆ นะครับเอาคลิปนี้นะครับสำหรับร้านซ่อมมอไซค์ร้านเล็กๆอย่างพวกเรานะครับแนะนำตู้ชาร์จ สามสิบแอมป์ขึ้นไปนะครับสามสิบแอมป์ขึ้นไปนะครับ ถ้าน้อยกว่านี้นะครับ ถ้าน้อยกว่านี้ น้อยกว่าสามสิบแอมป์ เจอปัญหาแน่นอนครับปัญหาอะไร ปัญหาบางครั้งบางทีแบตเตอรี่รถยนต์เข้ามามันทำให้การกระใช้ตู้ชาร์จหนักเกินไปนะครับตู้ชาร์จเราทำงานหนักเกินไปก็ทำให้ตู้ชาร์จเสียเร็ว บางทีเจอแบต ร้อยแอมป์เต็มของลูกยาวอ่ะลูกยาวของรถสี่ล้อกลางรถหกล้อนะครับรถสิบล้อ นะครับ บางทีไปเจอรถแบบนั้นนะครับ ยิ่งทำให้การชาร์จไฟช้าลงไปอีกนะครับ ตู้ชาร์จเราจะทำงานหนักเพิ่มขึ้นอาจจะทำให้ตู้ชาร์จเราเสียไวขึ้นด้วยนะครับเพื่อนๆนะครับอันนี้ก็เป็นข้อแนะนำเป็นแนวทางมาฝากเพื่อนๆนะครับ ก็นะครับอย่างที่บอกไว้นะครับตู้ชาร์จก็ควรจะเป็นสามสิบแอมป์ขึ้นไปสำหรับร้านซ่อมมอไซค์นะครับสิบแอมป์ ยี่สิบแอมป์ไม่แนะนำเลยนะครับอันนั้น เอาไปใช้กับในส่วนของ แบตจับกบนะครับเป็นที่ไม่ใช่ร้านซ่อมนะครับถ้าเป็นร้านซ่อมแนะนำสามสิบแอมป์ขึ้นไปนะครับถ้า ถ้ามีตังเยอะก็ตู้ใหญ่ไปเลยนะครับตู้ใหญ่อาจจะใหญ่เฉพาะโครงตู้ก็ได้นะครับ ไม่แน่อันนั้นเพื่อนๆก็ต้องไปศึกษาดูนะครับเพราะว่าบางทีใหญ่เฉพาะโครงโครงสร้างเฉยๆแต่ว่าไส้ในเล็กกว่านี้อีกก็มีนะครับเพื่อนๆนะครับ เอาคลิปนี้ก็มาเป็นแนวทางในการ ชาร์จด่วนในการชาร์จ ยี่สิบสี่ โวลต์นะครับ ในการใช้ตู้ชาร์จนะครับ แล้วก็ปัญหาที่จะเกิดขึ้นนะครับ ที่เคยเจอเอามาเล่าสู่เพื่อนๆฟังนะครับ ก็สุดท้ายนะครับ อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กดกระดิ่งกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ซ่อมมอไซค์สไตล์ช่างบ้านนอก แล้วก็ ฝากอีกหนึ่งช่องนะครับ หัดทำเกษตรยามว่างนะครับ เพื่อนๆคลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก็สวัสดีเพื่อนๆ เอฟ ซี ทุกท่านครับ สวัสดีครับ